ไปกี่ชิ้น
ชิ้นเดียวข้างล่าง
ชิ้นเดียวใส่ยังไงคะ
ก็ใส่ตอนนอน
ใส่ตอนนอน
ใช่แล้วก็ถอดเวลากิน
แล้วนอนดีไหม
นอนดี
นอนดีขนาดไหน
นอนดีจนแบบหลับสนิทจนมดกัดตา
อย่างนี้เลย
ใช่ที่หนูไม่ได้มาครั้งนั้นน่ะเพราะว่าหนูตาบวมมดกัดตาจนตาบวมอ่ะ
คือไม่รู้ว่า
ไม่รู้
คือหลับลึกขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่รู้สึกตัวอีกทีก็คือกัดไปแล้วอ่ะ
มดกัดไปแล้วแล้วทำไมต้องตาหวานเนาะหรือไง
ใช่ใช่มดกัดไปแล้ว หนูน่าไม่รู้เหมือนกัน หนูรู้สึกว่าตอนนั้นหนูหลับลึกมากแล้วก็มารู้สึกดีก็คือแบบมดกัดตาไปแล้วอ่ะ ใช่ตาบวมไปทำงานตาบวม
เสียงคลิกมีเหลือแค่ตอนอ้าปาก
ใช่
ตอนที่อ้างกว้าง
ใช่ใช่ตอนหาว
เรารู้เทคนิคยังทำไงไม่ให้กึก
ยกลิ้น
เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงคลิกสิ ว่ามันยังกึกไหมนะ ขอคลำหน่อยอ้าปาก โอ้ยไม่มีแล้ว กัด อ่ะ อ้าเลย กัด กัด ไม่กึกแล้วนี่ อ้าเลย กัด กัด หมอคำแล้วหมอไม่รู้สึกนะ ไม่รู้สึกเหมือนครั้งแรก
เหมือนครั้งแรก
ใช่ อ่ะ ให้คะแนนความสวยตัวเองยังไงคะ มีคนทักไหม
อืมหนูอะเห็นส่วนตัวส่วนมากหนูก็ไม่ค่อยได้ไปเจอใครไงคนที่เห็นหนูก็คือเขาเจอกันหนูเขาเจอหนูอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่
สรุปว่า VShape คุ้มค่าไหม
สำหรับหนูหนูว่าคุ้มตอนแรกตอนเนี้ยก็คือคุ้มตอนแรกก็ยังกลัวอยู่เพราะว่าราคามันสูงแต่พอทำไปครั้งแรกที่ใส่ก็โอเค
ตอนนั้นกะจะยกเลิกแล้วนี่กลัวไม่ทันกลัวหาไม่ทัน
ใช่ใช่กลัวไม่ทัน
หมอบอก
ใช่
งั้นไม่ต้องจ่ายตังค์ หายแล้วค่อยมาจ่ายต่อ <laughs> ก็เดี๋ยวดูมันก็สึกเยอะนะ
ใช่ดี ใช่ค่ะ
สึกเยอะ ถ้าหายนี่คือชีวิตแย่เลยไหม
น่าจะแย่เพราะว่า ใส่ตลอดก็ไม่รู้สึกปวดช่วงแรกๆอาจจะมีปวดบ้างเหมือนมันปรับก็มันจะมีปวดบ้างแต่ช่วงนี้ไม่ปวดแล้ว